สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรา WHYNEW Channel มากันประจำกับฉลาดเกมส์โกง เดอะ ซีรี่ส์ EP 9 และ 10 โดยผมให้คำนิยาม 2 EP นี้สั้นๆว่า ครอบครัวผลกระทบและก็แผนต่อไป ซึ่งใครจะได้รับผลกระทบแล้วมันจะส่งผลให้เกิดแผนต่อไปยังไงบ้าง อย่างเคยครับ อย่าลืมไลค์ แชร์ Subscribe และไปติดตามเพจเราด้วยนะครับ ถือเป็นการสนับสนุนเราง่ายๆ แค่กดปุ่มครับ และทางช่องเราก็พยายามตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากฟังเรื่องแบบกระชับ แต่ครบก็ฟังได้ในคลิปนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบฟังอะไรที่มันสั้น มันย่อ เราก็จัดให้ครับ เราจะลงคลิปช่วงใหม่นะครับ ชื่อว่าเรื่องย่อแบบว่าสั้น ถ้าเพื่อนๆสนใจให้คลิกที่มุมขวาบนได้เลย เอาละถ้าชอบแบบกระชับแต่ครบไปฟังกันได้เลย EP 9 จะแบ่งไปเล่า 3 คนเป็นหลักก็คือ ลิน แบงค์ และก็พัดครับ เริ่มที่ลิน แม่ที่มาหาลินถึงศูนย์สอบ ก็มาช่วยแก้ต่างให้ว่าลินไม่มีทางโกง แต่การที่ลินออกจากห้องสอบก่อน ก็ทำให้โดนตัดคะแนนสอบอยู่ดี หลังจากนั้นทั้งคู่ต่างเงียบใส่กัน จนลินเอ่ยปากออกมาก่อนว่า ให้ว่าเธอก็ได้ เธอรู้ว่าเธอทำผิด แต่กลายเป็นว่าแม่เล่าเรื่องอดีตที่ทำให้แม่ลินเลิกกับพ่อ สรุปคือแม่เข้าใจเรื่องที่ลินอยากไปเรียนต่างประเทศ แล้วยังพูดสอนลินอีกว่า แม่เข้าใจว่าลินกำลังพยายามตามความฝัน แต่การทำแบบนี้อาจทำให้เสียคนที่รักไป ลงท้ายคือแม่ให้ลินมาอยู่และมาเรียนต่อที่ออสเตรเลียได้ พอกลับมาถึงประเทศไทย ลินก็ได้คุยเรื่องเตรียมตัวไปออสเตรเลียกับพ่อ แต่นั่นก็ทำให้พ่อถึงกับน้ำตาคลอ แต่ปากพ่อก็ยังบอกดีใจกับลูก หลังจากนั้นเกรซก็ทักไลน์มาให้ลินไปเอาเงินส่วนแบ่ง แต่ลินเลือกที่จะไม่รับเงินในส่วนนี้ทางพัดในระหว่างสัมภาษณ์เรื่องโรงแรมกับพ่อ พัดก็ให้สัมภาษณ์เรื่องที่จะไปเรียนต่อบอสตันออกสื่อไป นั่นก็ทำให้พ่อพัดภูมิใจแอบยิ้มออกมา หลังจากนั้นแบงก์ก็เริ่มเอาส่วนแบ่งของเขากับพัดไป เรื่องก็ผ่านไปในระหว่างที่พัดกำลังนอนเล่นอยู่กับพ่อ จู่ๆข่าวก็ออกถึงการโกงข้อสอบ STIC ด้วยการนำดินสอที่มีโพยคำตอบเข้าห้องสอบนั่นทำให้มหาลัยต่างๆทั่วโลกไม่รับคะแนนสอบ STIC ของเด็กไทยในรอบนี้ พ่อที่ได้ยินข่าวเลยให้พัดไปสมัครสอบใหม่ เล่นทำเอาพัดไปไม่เป็นเลยทีเดียว เวลาผ่านไปพัดก็โดนพ่อมาเตือนอีกครั้งว่าให้ไปสมัครสอบ STIC เมื่อพ่อรุกหนักเข้าและจะกดสมัครสอบให้ พัดถึงกับลนลานจนยกคอมหนีไป นั่นทำให้เกิดศึกใหญ่ของพ่อลูกคู่นี้ เมื่อพัดยอมรับว่าที่ผ่านมาเขาจ้างเพื่อนส่งคำตอบให้เวลาสอบ รวมถึงสอบ STIC ด้วย พ่อก็ว่าที่ผ่านมาหลอกพ่อมาตลอดเลยใช่ไหม และยังเรื่องไปให้สัมภาษณ์นิตยสารอีก ซึ่งนั่นมันทำให้พ่อเสียหน้า พ่อเลยรำลึกบุญคุณถึงของต่างๆของพัดว่าได้มาจากใคร เมื่อถึงที่สุดพัดเลยถอดเสื้อผ้าออกจนเหลือแต่บ็อกเซอร์ตัวเดียว แล้วเดินหนีออกจากโรงแรมไป มาทางด้านแบงค์แบงค์ก็โดนเรียกผู้ปกครองมาคุยกับผอ.ด้วยความที่ผอ.รู้จักแบงค์มาก่อนทำให้ผอ.มาเค้นหาความจริงจากแบงค์ว่าแบงค์รับจ้างไปสอบใช่ไหมหลังจากนั้นแบงค์ก็ได้หายตัวไปจากเพื่อนๆลินก็เลยไปแอบดูแบงค์ที่บ้านทำให้ได้รู้ว่าแบงค์เอาเงินที่ได้มาบางส่วนไปปรับปรุงร้าน ทางพัดที่หนีออกจากบ้านก็เรียกเกสมาหาเขาที่คอนโดใหม่ซึ่งตรงนี้เองมันแสดงว่าพัดก็ยังใช้เงินซื้อของแบบสุรุ่ยสุร่ายใช้ชีวิตติดหรูจากเงินที่ไปทำธุรกิจโกงได้มาและพัดเองก็ดูแลเรื่องงานบ้านไม่ได้เลยดูจากของที่วางอยู่เกลื่อนพื้นเกรซเลยเตือนว่าคิดดีแล้วหรอที่หนีออกจากบ้านมาและถ้าเงินหมดให้พัดใช้ของเกรซก่อนก็ได้แต่พัดก็สวนกลับว่าถ้าเงินเกรซหมดพัดก็ต้องกลับบ้านใช่ไหมเกรซเลยบอกว่าแบงค์ติดต่อมาว่าเขามีแผนใหม่ที่อยากให้ไปร่วมด้วยลินที่ไปหาเกรซที่บ้านก็โดนแบงค์โทรชวนให้ไปหาเขาที่บ้านตรงนี้ก็มีการอัปเดตชีวิตกันเล็กๆน้อยๆนะครับว่าลินไม่ได้เอาเงินค่าจ้างและเธอกำลังจะไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียแต่แบงค์ไม่ได้อัปเดตอะไรนะครับแต่เขากลับชวนลินมาร่วมแผนการโกงครั้งใหม่มันคือแผนการโกง GAT PAT โดยที่ครั้งนี้ถ้าแผนสำเร็จมูลค่าเงินก็จะพุ่งสูงไปถึง10ล้านบาทลินก็ถามว่าจะเป็นไปได้ยังไงเพราะ GAT PAT มันต้องสอบพร้อมกันทั่วประเทศแต่แบงค์บอกว่าเป็นไปได้ถ้าเราได้เห็นข้อสอบก่อนเวลาสอบจริงลินก็ดูจะไม่เห็นด้วยและพร้อมจะยกเงินส่วนแบ่งที่เหลือของตัวเองให้แบงค์ไปและเธอกำลังจะเดินหนีไปแต่แบงค์บอกว่าผลของการโกงข้อสอบเอสทิกมันส่งผลให้เขาโดนไล่ออกจากโรงเรียนและมันทำให้เขาหมดสิทธิ์สอบหมอเพราะประวัติทุจริตซึ่งเงินหลัก10ล้านมันจะช่วยเปลี่ยนชีวิตเขาได้มันจะทดแทนอนาคตที่พังไปแล้วได้แบงค์ขอร้องลินให้ช่วยเขาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายส่งท้ายบทนี้ด้วยการที่ลินบอกพ่อว่าจะอยู่ที่ไทยต่ออีกสักพักเพราะอยากมีเวลาอยู่กับพ่อมากกว่านี้และอีกเหตุผลหนึ่งคือเธอจะใช้เวลาที่เหลือช่วยในการโกงครั้งสุดท้าย EP 10 แผนโกงก็เริ่มขึ้นทันที EP นี้จะเน้นเล่าไปที่แก๊งโกงนี้ว่าวางแผนและต้องทำอะไรบ้างเพื่อจะเริ่มงานครั้งนี้เริ่มที่เกรซทำทีไปขอทำรายงานในโรงพิมพ์ของอาเจกโดยอ้างว่าเธอกำลังทำรายงานและขอเข้าไปทัศนศึกษาและเธอยังใช้ skill ในการบีบน้ำตาอีกด้วยแต่ด้วยความที่เป็นโรงพิมพ์เอกสารสำคัญที่มีความปลอดภัยแน่นหนาการทัศนศึกษาต้องอยู่ในสายตาของอาเจกตลอด เรื่องของเรื่องคือสืบเนื่องมาจากทางแก๊งโกงไปหาข้อมูลมาและทำให้ได้รู้ว่าโรงพิมพ์ญาติของเกรซได้ชนะการประมูลการพิมพ์ข้อสอบไป และการเข้าไปในโรงพิมพ์ของลินกับเกรซมันจะทำให้ได้รู้ว่าโรงพิมพ์มีการรักษาความปลอดภัยยังไงเริ่มที่ต้องฝากปากกา ดินสอ มือถือ นาฬิกา และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไว้กับทางโรงพิมพ์ หลังจากนั้นก็เป็นการตรวจสอบด้วยเครื่องสแกนหาโลหะ นอกจากนี้ทั้งคู่ต้องจำแผนผังของโรงพิมพ์ไว้ด้วยเพื่อที่จะได้หาทางเข้าไปขโมยข้อสอบได้ อาเจกก็ยังอธิบายว่าเมื่อข้อสอบพิมพ์เสร็จก็จะถูกบรรจุลงแพ็คทันทีแถมยังมีบาร์โค้ดทำให้ได้รู้อีกถ้าเกิดการสูญหายแต่ด้วยความที่โรงพิมพ์พิมพ์สีสีเมื่อเกิดปัญหาเรื่องสีเหลื่อมหรือเพี้ยนเอกสารนั้นๆก็จะถูกส่งไปทำลายทันทีนั่นจึงเป็นทางเดียวที่จะขโมยข้อสอบออกมาได้ เมื่อกลับมาแล้วทั้งคู่ก็มาวาดแผนผังลงกับพื้นในโรงงานที่ทิ้งร้างของบ้านพัดด้วยความกังวลและเครียดของลินทำให้ดุพัดกับเกรซไปว่าให้จริงจังหน่อยและยังย้ำเตือนว่าการโกงครั้งนี้มันคือการขโมยเอกสารราชการถ้าพลาดถูกจับได้ก็ต้องติดคุกนะเธอยังบอกอีกว่าข่าวดีคือโรงพิมพ์นี้ไม่มีกล้องวงจรปิดเพราะเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลแต่ข่าวร้ายก็เพราะว่าไม่มีกล้องวงจรปิดการตรวจสอบจึงยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกและการพิมพ์ข้อสอบจะพิมพ์ในคืนก่อนสอบเท่านั้นทำให้เวลาที่จะลงมือได้มันยิ่งกระชั้นชิดขึ้นไปอีกแต่แบงก์ก็เลยคิดแผนจะซื้อคนในโรงพิมพ์มาช่วยในแผนครั้งนี้และหวยก็ไปออกที่พี่ฟลุกคนงานที่ระหว่างลินกับเกรซไปสำรวจทั้งคู่ได้ไปเจอพี่ฟลุกก็คือลูกน้องของอาเจกคนหนึ่งที่จะมาขอเบิกเงินล่วงหน้าแต่อาเจกก็ไม่ได้ให้ไป ตกกลางคืนเกรซเลยไปดึงตัวพี่ฟุกมาทำข้อเสนอโดยที่แบงค์ยื่นข้อเสนอให้เงิน 100,000 บาทแค่พี่ฟลุกบอกจุดพลาดและบอกวิธีเข้าไปในห้องขยะเพื่อขโมยข้อสอบและแน่นอนว่าพี่ฟุกก็ตกลงพี่ฟุกเลยอธิบายถึงห้องย่อยกระดาษว่ามันเป็นยังไงและยังบอกอีกว่าถ้าคว้ากระดาษก่อนที่ลงเครื่องย่อยก็สามารถที่จะเอาข้อสอบออกมาได้แบงค์เลยเสนอที่จะเอามือถือเข้าไปในโรงพิมพ์ด้วยการซ่อนไว้ในข้าวกล่องแต่ปัญหาก็คือพอเริ่มการพิมพ์ห้องขยะจะถูกล็อกและกุญแจจะถูกเก็บไว้ในห้อง control แบงค์เลยเสนอให้พี่ฟุกเอากุญแจไปเปิดห้องขยะและถ่ายรูปส่งมาให้แต่แน่นอนว่าพี่ฟุกปฏิเสธแบงค์เลยเสนอเงินให้อีก 500,000 บาทแต่ด้วยความกลัวพี่ฟุกเลยเลือกที่จะเอาเงินแค่ก้อนแรก 100,000 บาทแต่แบงค์ก็ทิ้งท้ายว่าถ้าเกิดพี่ฟลุกเปลี่ยนใจให้กลับมาหาเขาได้เมื่อได้เงินไปพี่ฟลุกก็เอาเงินไปซื้อของดีๆให้ลูกกินนั่นทำให้วันถัดมาขณะที่ลินกับแบงค์กำลังฝึกทำข้อสอบพี่ฟลุกก็กลับมารับข้อเสนอโดยที่พี่ฟลุกบอกว่าเขาช่วยได้แค่เปิดห้องขยะเพราะว่าเขาหายไปจากแท่นพิมพ์นานๆไม่ได้นั่นคือแบงค์ต้องหาคนไปถ่ายรูปข้อสอบเองถึงอย่างนั้นแบงก์ก็ตกลงกับข้อเสนอนี้ลินกับแบงค์จึงไปหาพี่มิวสิกที่เป็นนายหน้าในการหาลูกค้ามาให้และเขายังขอบัตรประชาชนของลูกค้ามาด้วยพี่มิวสิกก็ถามว่าจะเอามันไปทำไมแบงค์เลยเฉลยว่าวิธีการเอาคำตอบเข้าห้องสอบครั้งนี้จะทำโดยแปลงคำตอบเป็นตัวอักษรหลังบัตรประชาชนและแปลงเป็นบาร์โค้ดด้านข้างของบัตรแต่ถึงอย่างนั้นพี่มิวสิกก็ขอส่วนแบ่งเพิ่มแลกกับการที่เธอจะจัดการในการส่งบัตรประชาชนให้ลูกค้าให้ แล้วก็ถึงเวลาที่แบงค์จะอธิบายแผนการโกงในครั้งนี้ให้ชาวแก๊งได้ฟัง แผนก็คือให้ทุกคนจำเลข 5 6 1 2 3 เลขพวกนี้เป็นตัวเลขในการกำหนดเวลาให้ทำตามแผนต่างๆ 5 คือเวลา 5 ทุ่มเป็นเวลาที่เจ้าหน้าที่เอาต้นฉบับข้อสอบมาที่โรงพิมพ์ 6 คือเที่ยงคืนเป็นเวลาที่ข้าวกล่องจะมาส่ง เวลานี้ให้พี่ฟุกหาข้าวกล่องที่เขียนว่าข้าวผัดหมูบวกกุ้งไม่ผัก ซึ่งในนั้นจะมีมือถือซ่อนอยู่ ให้พี่ฟุกเอามือถือนั้นมาเก็บไว้ 1 คือตีหนึ่งเป็นเวลาที่พี่ฟุกต้องทำให้ไฟฟ้าดับก่อนที่จะเริ่มพิมพ์ เพื่อให้เขาจะได้เข้าไปในห้อง control เพื่อหยิบกุญแจห้องขยะออกมา และทำทีเป็นโทรศัพท์เพื่อเรียกช่างไฟมาซ่อมไฟ และให้พัดปลอมตัวเป็นช่างไฟเข้าไปในโรงพิมพ์ และแอบย่องเข้าไปถ่ายข้อสอบในห้องขยะ 2 คือตีสองเป็นเวลาที่แบงก์กับลินต้องเริ่มลงมือทำข้อสอบ และ 3 ก็คือตีสามเป็นเวลาที่เกรซต้องเริ่มพิมพ์คำตอบ แต่ปัญหาคือพัดซ่อมไฟไม่เป็นแบงก์ก็เลยจะจ้างช่างไฟจริงๆ มาเพิ่มหนึ่งคนให้เข้าไปซ่อมไฟคู่กับพัด แต่ลินก็คัดค้านเรื่องนี้ แบงก์ก็ขอว่ามันจำเป็น Final Test เมื่อถึงวันพิมพ์ข้อสอบ ลินกับแบงก์ก็แอบออกจากบ้านมาตอนกลางคืน ทางลินออกมาได้ตามปกติ แต่ทางแบงค์แม่ดันมาดักรอเขาก่อนออกจากบ้าน ตรงนี้เกิดการเถียงกันครั้งใหญ่ของแม่กับแบงค์ แม่บอกว่ารู้นะว่าแบงค์จะไปทำอะไร แม่ขอให้แบงค์เลิกทำ แบงค์เลยเถียงว่าแม่จะหาเงินจากการซักผ้าไปเรื่อยๆ แบบนี้หรอ แล้วเมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นสักที แม่ก็บอกว่าแม่ไม่ได้สอนแบงค์ให้เป็นคนแบบนี้ แบงค์ก็เถียงอีกว่าที่ผ่านมาก็เห็นแล้วว่าการเป็นคนดีมันอยู่ไม่รอด สิ่งสำคัญจริงๆสิ่งสำคัญจริง ๆ กับชีวิตก็คือเงิน แม่ก็บอกว่าแม่ยอมไม่มีเงินดีกว่า ให้ลูกไปทำเรื่องแย่ๆ แบงค์เลยเถียงไปใหญ่อีกว่าไม่มีเงินแล้วแม่โอเคจริงหรอทำงานจนเจ็บหลังเข้าโรงพยาบาลดีๆก็ไม่ได้ แม่โอเคหรอ จะเข้าโรงเรียนดีๆไม่ได้ นี่แม่โอเคหรอ แม่ถึงกับร้องไห้ในความคิดที่เปลี่ยนไปของแบงค์ แบงค์เลยเดินหนีออกมา ฉากนี้อยากให้ไปดูกันเองนะครับ ว่ามันสะท้อนปัญหาทุนนิยมและค่าของเงินไปอีก และแล้วก็ถึงเวลาเริ่มแผน 5 ทุ่มเจ้าหน้าที่คุมข้อสอบถึงโรงพิมพ์ตามแผนที่วางไว้ อาเจกพาเจ้าหน้าที่ไปตรวจดูเครื่องทำเพจ เที่ยงคืนข้าวกล่องก็มาส่ง เกรซก็ปลอมตัวเป็นลูกแม่ค้า เอากล่องข้าวไปส่งเพิ่ม โดยฝากไปกับยาม ข้าวกล่องก็ถูกส่งเข้าไปได้ไม่มีปัญหา ทางพี่ฟลุกก็หาข้าวกล่องกล่องนี้จนเจอ แต่อาเจกก็ดันมาตามฟลุกให้ไปช่วยใส่เพจ เพราะวันนี้มีลูกน้องคนหนึ่งลา ฟลุกเลยต้องวางข้าวกล่องนั้นไว้ และไปช่วยอาเจกก่อน จนเวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืน 51 ฟลุกเลยจะกลับมาเอามือถือในข้าวกล่อง แต่ปรากฏว่าข้าวกล่องมันได้หายไป เพราะโดนเข้าใจผิดว่ากินหมดแล้ว เลยถูกเอาไปทิ้งไว้หลังโรงงาน ฟลุกเลยรีบตามไปค้นขยะ แต่ก็ไม่เจอข้าวกล่องนั้น ทางพัดก็ร้อนใจเมื่อใกล้จะถึงเวลาไฟดับ ในโรงพิมพ์อาเจกก็เร่งลูกน้องให้ประจำตำแหน่งก่อนจะเริ่มการพิมพ์ข้อสอบ ฟลุกที่หามือถือไม่เจอ เลยต้องกลับไปทำงานก่อน ข้างนอกรถช่างซ่อมไฟก็มาเตรียมพร้อมแล้ว ตีหนึ่งเครื่องพิมพ์ก็เริ่มทำงาน แต่ปรากฏว่าไฟดับ พี่ฟุกทำให้ไฟดับได้สำเร็จ ทางแก๊งโกงที่เห็นไฟดับก็เริ่มเตรียมตัวได้ แม้ว่าพี่ฟุกจะไม่ได้ส่งสัญญาณกลับมา ตี 1:15ก็ถึงเวลาที่พัดต้องเข้าไปในโรงพิมพ์ ด้วยความเป็นห่วง ลินก็ยังเตือนว่าถ้าเกิดผิดพลาดหรือแผนไม่ work พัดต้องหนีออกมาก่อน พัดเลยหันไปจับมือขอกำลังใจกับเกรซก่อนจะเข้าไปในโรงพิมพ์ ด้วยความเป็นห่วงพัดเกรซถึงกับน้ำตาคลอ เมื่อประตูโรงพิมพ์ปิดเรื่องก็จบลงครับ 2 EP นี้มันทำให้เราเห็นอะไรบ้าง เห็นเรื่องครอบครัวลินและความรักของพ่อกับแม่นะครับ ที่แม่อยากให้ลูกได้เรียนที่ดีๆ จึงยอมขอสามีใหม่ให้ลูกมาอยู่ด้วย และพ่อที่แม้ต้องเจ็บที่ให้ลูกไปเรียน แต่เพื่ออนาคตลูกพ่อก็ยอมครับ อีกอย่างคือผลกระทบจากการโกงครับ ว่าใครได้รับผลกระทบอะไรบ้าง ลินดูจะได้รับประโยชน์นะครับ และยังได้เปิดใจกับแม่อีก แต่แบงค์ถึงขั้นโดนไล่ออกจากโรงเรียนเหมือนในหนังเลยฮะ แต่ที่ดีคือเห็นทางพัดที่หนีออกจากบ้านครับ ซึ่งในหนังเราจะไม่ได้เห็นอะไรตรงนี้เลยนะครับ อีกเรื่องที่ถูกขยายมาจากในหนังนะครับ ก็คือเรื่องการโกงข้อสอบ GAT PAT นี่แหละครับ ที่ในหนังเป็นเพียงข้อเสนอที่แบงค์ยื่นให้ลิน แต่ลินก็ปฏิเสธไป เราก็ต้องมาจับตากันว่า 2 ตอนต่อจากนี้ผลมันจะลงเอยยังไง และสิ่งที่ผมชอบมากที่เขาเอามาขยาย ให้เราได้เห็นคือนิสัยของแบงค์นะครับ ที่เปลี่ยนไปเห็นเรื่องเงินมาเป็นอันดับแรก ตรงนี้มันสะท้อนถึงระบบทุนนิยมได้ดีทีเดียวครับ เอาล่ะ ตามธรรมเนียมของช่องเราก็จะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่เหมือนหรือทำให้นึกถึงบางช่วงบางตอนของหนังบ้าง 1. การไม่เอาเงินและการ left group ของลินก็เหมือนเดิมครับ ลินเลือกที่จะตัดขาดกับกลุ่มนี้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าในซีรีส์จะตัดไม่ค่อยขาดนะฮะ 2. เสื้อฉลองสอบเอสทิกก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ตรงนี้ผมแอบเสียดายที่มันไม่ได้กลายเป็นผ้าเช็ดเท้าที่ร้านของแบงค์แบบในหนังนะฮะ 3. ร้านน้องแบงค์เปลี่ยนเป็นมิสเตอร์แบงค์เหมือนเดิมเลยครับ ชื่อร้านนี้เหมือนน้องแบงค์คนนี้ได้โตแล้วนะฮะ และก็ดูร้ายขึ้น ขาดแต่การแซวของลินไปนะครับ ในหนังลินจะมีการแซวว่าน้องแบงค์แต่ก็พูดแก้ว่าพูดผิด เดี๋ยวนี้ต้องเป็นมิสเตอร์แบงค์แล้ว 4. การที่แบงค์โดนไล่ออกนี่เหมือนกันครับ แต่ในหนังเรานี่แทบจะไม่ได้เห็นแม่เลยนะครับ หน้าแม่แบงค์ก็แทบจะไม่ได้เห็น แต่ผมว่าในซีรีส์ประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งที่ทำให้คนดูเกลียดผอ.มากๆนะครับ 5. ที่เกรซให้ลินเป็นกำลังใจให้ โดยยกลิฟต์ขึ้นมาและลิฟต์เป็นรูปหัวใจ แต่ก็แอบทำให้ผมนึกถึงในหนังที่เกรซส่งจูบผ่านปากกามาให้ลิน โอเคครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้นะครับ เอาล่ะ อย่าลืมติดตามเราทั้ง2ช่องทางนะครับ ทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับ ส่วนคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ